สวยงามค่ะพี่น้องค่ะเมือง เมืองเขาสวยงามมาก นี่ไปเที่ยวที่โบสถ์ โบสถ์เป็นเมืองน้อยๆเล็กๆสมัยที่รัก แล้วก็จะพาไปดูที่ข้างบน สวัสดีค่ะ วันนี้สาวไทยใหญ่ก็ พามาเที่ยว นะคะ พามาเที่ยวตามซอกตามซอย จังหวัดอะไรก็ไม่ สวยงามนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะหันไปข้างหลัง สามร้อยหกสิบองศาสวยงาม สามีไปโน่นแล้ว อุยตกกระจายหมดเลย ไอ้คุณพี่นี่ก็ คุณพี่เจ้าขา เด็ดพี่ เหนื่อยหน่อยหายใจแรงไปนิดหนึ่ง นี่ก็สวยนะที่รัก
Ja, väldigt
นี่ค่ะมาเที่ยวตรงนี้ค่ะวันนี้
Kan åka efter den vägen sen.
อ๋อ บ้านซ่องเขาก็สวยพี่น้องค่ะ ตามซอกตามซอยนะคะ นี่ค่ะเข้าไปข้างล่างมันจะเป็นตัวเซนทรุม อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องก็ว่ากันไปเนาะ โบสถ์เส้นจรค่ะพี่น้อง พามาชมต้นไม้หอมมากเลยเหมือนคล้ายหอกจัสมินน่ะนะคล้ายๆหอกดอกมะลิหอมมากเลยเห็นไหม ที่บ้านเราก็มีนะแต่ว่าเรา พามาดู มาเที่ยวโบสถ์มาเที่ยวค่ะ อันนี้ผักเป็นผักสะเดาของสวีเดน แต่อันนี้ก็กินได้นะคะยอดมันเขากินกันอยู่นะนี่นะ ขมๆเหมือนผักสะเดาเขาบอก ช่วงนี้ช่วงหน้าดอกไม้ <coughs> สามีก็เป็นช่างภาพใหญ่เลย โบสถ์เขาสวยงามมีหลุมฝังศพหลายร้อยหลายพันปีแล้วแหละ มีบ้านนี้สวยนะบ้านของคอโมฮอง บ้านนี้ก็สวย ตรงนู้นเป็นน้ำค่ะพี่น้องค่ะ เราพามาเที่ยวแต่ว่าเราก็ไปไม่ได้นะที่รักเนาะ เราก็แค่เดินตรงนี้อะเนาะ ใช่ไหมคะ เราก็เที่ยวกับสามีสองคนแล้วก็แบบมาแบบสวยๆรวยๆเชิดๆนี่ นี่ค่ะกินใส่เวช้างมาเสียด้วยสามี บทเขาสวยงาม นี่ค่ะเห็นอยู่เนาะ ให้ดูโบสถ์นะคะสามร้อยหกสิบองศาเจ้า นี่ค่ะ ต้นไม้ต้นตอกก็สวย สวยงาม พามาเที่ยวต่างจังหวัดค่ะวันนี้ ลมมันพัดน้ำตาไหลเลยพี่น้องค่ะ มันมันน่าเบื่อก็ส้มเวลามีลมมีแสงแดด น้ำตาสาวไทยใหญ่ก็ไหล แสงแดดเข้าแล้ว ค่ะ จมูกแห้งเป็นหวัดแล้วจมูกแห้ง จมูกชอบแห้งค่ะ บรรยากาศข้างนอก นี่ค่ะต้นดอกไม้สวยงาม บ้านก็สวย นี่ค่ะต้นดอกไม้ มันคล้ายๆต้นเก่ารักแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่เก่ารักที่ที่กินนะคะ นี่ก็ต้นอันนี้ก็ต้นใหญ่มากเลยนะ ช่วงนี้ช่วงนี้ดอกไม้กำลังแตกใบแตกยอดแตก นี่ค่ะ ที่รักเจ้า นี่ค่ะต้นไม้สวยเนาะ คล้ายๆว่าต้นเก่าแล้วแต่บรรยากาศก็โอเคสวยงาม นี่ค่ะโบสถ์ เขาจัดงานกันแต่เราก็ บรรยากาศสดใส วันนี้เรามาเจอเขาทำพิธี อาบน้ำเด็กนะภาษาเขาเขาเรียกอะไรมาอาบอันนี้แหละเขามาเจิม นี่ค่ะโบสถ์สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง เขาทำพิธีของเด็กน้อยวันนี้เป็นวัน เป็นวัน เป็นวันรดน้ำเด็กค่ะนี่ค่ะ นี่สามีสามีเป็นผู้นำทางไปแล้ว ก็ที่เวนส์ โบสถ์เขาสวยงามค่ะพี่น้อง เขาเขามารดน้ำเด็กน้อย ภาษาไทยก็ นี่ค่ะสวยงามค่ะ สวยงามโบสถ์เขาสวยงามมากเลย นี่ค่ะ มันจะมืดหน่อยก็โอเควันนี้เป็นวันที่เขาทำ เด็กเขามารดน้ำหัวที่ เพราะว่า สวย นี่ค่ะอ่างของเขาอยู่ตรงนี้ ประเพณีของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะสวดตรงนี้ค่ะ แล้วก็สวยงาม ค่ะ อันนี้เป็นอันนี้นะเขาขึ้นไป ไปไปสวดอยู่ข้าง พระจะขึ้นไปข้างบน แล้วก็ข้างบนก็มีที่นั่งสำหรับ วี ไอ พี แล้วก็ เสาก็สวย